สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม VALORANT เงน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 
เดี๋ยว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 
อ้าวเอาไม่ใช่หรอ อ๋อ VALORANT ค่ะทุกค
<chuckles> Valorant
น ใช่ค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่ทูนั่นเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ง โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นในโหมด spike rush นั่นเองนะคะปะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
ไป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 
โห นี่เพิ่งเล่นปะเนี่ยเลเวล21เนี่ยฮะ
แต่ฝีมือเกินนะจะบอกให้
เวอร์
เยอะแต่เลเวลหรือเปล่า
เอ้ยฝีมือก็เยอะตามเลเวลนั่นแหละ
ไม่น่าจะเยอะแต่เลเวลแหละ
น้องๆอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะว่าใครนะคะ จะแบบคิวเยอะกว่ากัน อย่าลืม
ใช่
ลองดู ลองทายกันมาดู
คิดว่าใครแบบว่าคิวเยอะกว่าเออโอเค
มาแล้ว
ขอปืนหน่อยดิ
นี
ไม่เอาเอาไปเอาไปเอาไป
่ spike rush ก็คือมันจะสุ่มปืนนะทุกคน อันนี้เราได้เป็นปืน Ghost เราเป็นฝ่ายตั้งรับก่อน
ก็คือมันจะ
ก็มาดิก็มาดิอุ้ยซีเข้าซีเข้าเห็นปะ
โชว์โหดเลยละกัน ไม่เอ้ยซีเข้าแล้วตายหนึ่งเป็นไง
เวอร์ เฮ้ย มันวางแล้วเหรอ
วางแล้ว
ไวเกิน
เจ็บ
เอาตัวปลอมไป โอ้ แฟดใครวะเนี่ย
เจ็บมาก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 
ไป <laughs> ตายตัวหนึ่งเอ้าเราแพ้เหรอ
โอ้โห หมดเลย แพ้เลย
<laughs> อยู่ๆก็หาย
เลน่าฝั่งนู้นเก็บสามอ่ะ
โอ้ก็ว่าอยู่ตอนแรกเราเห็นแบบคนเรามันสูสีกันไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเหลือสามเท่า
อุ๊ยอยู่ขวามือเมื่อกี้พอดี
โคตรคม
เฮ้ย
อุ้ย หันเร็วเกินเฮ้ยได้อยู่เพื่อนได้อยู่
โอ้ย
มาแล้ว
แต่เหลือเจ็ด
อุ้ย
เอ้ยเป็นไงเป็นไงมันเอาปืนเขามาใช้เนี่ย
เป็นไง สองเก็บสี่อ่ะ
มันเอาปืนเขามาใช้เนี่ยโคตรเก่งเลย
สองเก็บสี่อ่ะ อยู่ที่ฝีมือว่ะไม่ได้อยู่ที่ปืนนะ
เหรอ มันเอาปืนเขามาใช้อะดิ
เอาละเว้ยอุ้ย
โอ้โห
มา
อ๋อ sniper
เอาจริงๆออฟเหมือนแบบว่าใครไหวพริบใครไหวพริบไวกว่าก็กินแหละเล่นออฟอ่ะ
ตายแล้วจะยิงได้ไหมเนี่ย อ๋อโอเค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 ลองนี้เลยมันต้องมีคน peek มาแน่นอนชัวร์ 1,000,000%ปัง ไม่มีใครมาเลย <laughs> อ้าวใครตายเพื่อนเราตาย
ซีมานะซีมา
อุ้ย ไม่น่าออกไปรับเลย
เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าคนเล่นสไนโหดอะเป็นไง
แต่ระวังน่าจะเข้านี่ไง ระวังนะมันเห็นนะ
ชิบหายละ
อุ้ย
อุ้ยไม่โดน
<laughs>
แม่งลอยมาเลยอ่ะ
ชิบหายละ
สวยแล้วไง
ดูเหมือนเราจะแพ้ว่ะ
เจ็บแล้ว เลน่าเจ็บมาก
อุ้ยมีตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยโอ้ยตายไปหนึ่งเกือบตาย
ขอขออันติเจ็บ
ตายไปสองก็มาดิ
สวยมาก
ก็มาดิ ก็มาดิเว้ย
เจ็ดมาเจ็ดมา
ตายไปสาม
สวย
<laughs> เก็บเอ็ดได้ปะเก็บเอ็ดได้ปะ
ถ้าเก็บไหวก็เก็บไป
เว้ย มันยิงฉัน
อุ้ยชิบหายแล้วไง อุ้ยเชี่ย
ระวังมันกู้นะระเบิดอยู่ตรงนี้ระเบิดอยู่ตรงนี้นะ เออสวยระวังระวังใจเย็นใจเย็นรอได้ ให้เพื่อนไปก่อนให้เพื่อนไปก่อนเราเลือดน้อย
Nope. อุ๊ยทำไมไม่ขึ้นอ่ะอ๋อมันวางระเบิดตรงนี้
มันแตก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 ใช่มันวางระเบิดอุ้ยแล้วเธอเหลือ 19 เองใช่เราต้องรอให้ระเบิดมันระเบิดใจเย็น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 เฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
เราเป็นคนวางใช่ปะ ถอยเลย
เอาละฮะจังหวะนี้
ถอยละกันจื้อ
ยะฮู
<chuckles> เมื่อกี้ไม่เห็นนึกว่าระเบิดอยู่หลังกล่องกะแบบว่าจะตั้งน้ำแข็งแล้วขึ้นกล่องไปอ่ะ
โอ้โหเต็มเต็มเลยเธอวางทับน้ำแข็งเต็มเต็ม
ไม่เห็นไงตอนแรกนึกว่าระเบิดอยู่ข้างหลัง
<laughs> อะไรอะ3คนล่างไม่ทำงานเลยอะ
เฮ้ยสองดิ
<chuckles> เออ 2คนล่าง
ดูแต่ว่าตัวเดียวตัวเดียวดันมาตัวเดียวดูหลังให้ดู
ไม่ได้ดูนะไม่ได้ดูหลังนะไม่ได้ดูหลังเข้ามาในไซต์แล้ววางอยู่วางอยู่
อุ้ยเต็มเลย
โอ้โหระเบิดจะโดนหัวนะเนี่ย นี่แน่ตายไปซะ
สวย
อ้าวรอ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 
รอรอรอไม่ต้องรีบใจเย็น
เหมือนจะมาแบบเยอะมาก
ดูดู
ตาย
เอาจริงไม่ต้องรีบก็ได้นะรอรอก็ได้นะ
เฮ้ยเพื่อนโดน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 ตายเหลือตัวสุดท้ายอยู่ไหนไม่รู้อะ
ตัวเดิมปะ
ใช่ตัวเดิมเดินทับศพใครไม่รู้อะ อุ้ย <chuckles> ไม่เป็นไรเราชนะ
ว้า <sighs> ทำไมเพื่อนเราข้างล่างมันไม่เอาเลยดูดิ
<laughs>
คิวศูนย์ตายห้า
มันน่าจะยิงไม่ได้มากกว่านะ
เราเล่นอะไรกันอะ
เฮ้ยเธอโคตรเก่งอ่ะ7ตัวค่ะน้องๆ
เชี่ยวเฮ้ยถูสีที่หนึ่งที่สอง
เออดิกดแท็บดูดิ
เกมนี้เขาอาจจะเอซก็ได้นะ
เฮ้ยเกมนี้เขาเก็บเอ็ดเลยเดี๋ยวรอดูเลยเออรอดูเลย
ใช่หรอ เอาเข้าก่อนเลย
รอดูเลยไม่มีใครโผล่มาเลยเหรอ ว้าย ไม่ได้เก็บละเอ็ดอะ <laughs>
นั่นไงเอ ว่าละ เช็คอยู่ปะได้ยินเสียงในไซต์
มาแล้วมาแล้วเข้าไซส์มาแล้วกู้อยู่กู้อยู่
พูดไม่ทันแล้วปะตอนเนี้ย
เอ้ายิงติดคืออย่าบอกนะว่าเขากู้ทันไหนแล้ว
โอ้อะไรอ่ะ โอ้โหทันปะกู้ทัน
<laughs> กู้ทัน <chuckles> ต้องต่ออีกตานึง
โอ้ shit
<chuckles> อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมันยิงระเบิดติดไอ้นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ เออมันโรคอะไรอ่ะมันยิงระเบิดติดประตูโอ้
อุ้ย
เฮ้ย ดันดันไวดันไว
อุ้ยหืม <chuckles> มันดันออกมาแล้วนะ
เฮ้ยเธอเขาค้างเอาเขาหลุด
อ้าว หลุดใช่เห็นละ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  เน็ตหลุดว้ายเหมือนว่าเราจะแพ้แหละ <laughs>
โอ้คืออะไรอ่ะ โปรดเปิดสกรีนเพื่อทำการเชื่อมต่ออีกครั้ง
เหมือนเราจะแพ้เหลือโอเมนคนเดียว
แล้วฝั่งนู้นยิงเท่าไหร่
เราไม่น่าพลาดเลยอ่ะฝั่งนู้นเหลือ3เราแพ้ละ <laughs>
ไม่มันพลาดเพราะไอ้นั่นน่ะไอ้
ไอแลดไอแลดไอแลด
ตัวที่ใช่ที่มันยิงระเบิดมันยิงไม่โดนอะมันจะชนะอยู่แล้วไง
อะไรวะเนี่ยแพ้โหจบกันแต่ว่าเจ็ตฝั่งเราไม่ทำอะไรเลยนะคิว0ด่านไอบ็อกวู้ฮู้
จบ Yes
ชอบปะด่านเนี้ย
อืมไม่ค่อยถนัดเลย
เฮ้ยด่านโปรดเขาเลยนะเนี่ย
แต่ว่าสุดท้ายมันก็อยู่ที่ฝีมืออยู่ดีถูกต้องปะ
เวอร์แต่ว่าตามเมื่อกี้เขาชนะเธอนะ
<chuckles>
<chuckles>
เออน่าแค่ตาเดียว
เออมาเธอตานี้เขาให้เล่นแบบว่าเล่น Valorant ให้เป็นตัวเองที่สุดโอเคปะ
ใช่หรอ
ใช่แบบว่าพูดมาหมดเลย
ไม่ดีนะ
ไม่เป็นไร
มันจะดีนะ
เรามีทีมงานเซ็นเซอร์ให้อยู่ไปนะฮะก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
เอเงียบ เอดันเงียบเอดันเงียบ
ยังไม่เห็นมี
เฮ้ย
อยู่ซ้ายโอ้โห ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายแล้ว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 เหลือเศษเหลือเศษมี
ข้างบนขวา หลังมาหลังมาหลังมาตัวหนึ่ง
ตาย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 
หลังมาตัวหนึ่งนะหลังมาตัวหนึ่ง
เวอร์มากเอาดิเอาดิแล้วทำไมอ๋อวางยังอ่ะไม่มีใครวางสไปค์เนี่ย
เลน่าอยู่หลัง เอ้ยไม่ใช่ไอ้เศษไอ้เศษอยู่หลังเศษอยู่หลังเอ้ยไม่ใช่เศษอยู่หลังดิไอ้ตัววิ่งอะไอ้ตัววิ่ง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี่ ตาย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 เวอร์ปะ
หลังตัวท้ายหลังตัวท้ายช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เวอร์ปะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะ มาแล้วฮะเอ้ย
อุ้ยเรียบร้อย
วู้ฮู้
กินหมูอะกินหมูอะเกมเนี้ย
กินหมูกินไก่กินหมูกินไก่ตาเนี้ยโอ้แล้วปืนอะไรวะเนี่ย เปิด ulti ดีไหมล่ะทุกคนเดี๋ยวจะโดนชนายยิงหัวแตก
เพื่อนตายก่อนละยังไม่ถึงไหนเลย
ขอยิงก่อน อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนแป๊บนึงยังไม่กล้าเข้าอุ้ย
แสบตา
โยรู้โยรู้ว้าย ขอฮิวได้ไหมว้ายแฟดกระเด็น
ข้างบนมี
<laughs> ไม่ชอบปืนเลยว่ะ
ข้างบนมี
นี่แน่ยิงแบบไม่เล็งอ่ะทุกคนโคตรเวอร์มีดทิ่มมันเอามีดทิ่มมัน
ตาย ขวามีขวามี มา <chuckles> มา
เฮ้อหลัง ตาย
สวย <laughs>
โคตรโง่
โคตรทีมเวิร์กโคตรทีมเวิร์กอะโคตรทีมเวิร์กอะ
ชิวจริงอันนี้ชิวมากโดนเสือกัดมองไม่เห็น
เฮ้ยกำแพงมากำแพงมาบนหัวมา
โอ๊ยตาย ว่าแล้ว มองไม่เห็นอ่ะยิง ซ้ายมือนั่นไงน้ำแข็งแตกพอดีเดี๋ยวมาร์คบอกเพื่อนก่อนว่าระเบิดตรงนี้ระเบิดตรงนี้เพื่อนมันกู้แล้วเนี่ยมันกู้แล้วเนี่ยเพื่อน
อุ๊ยซ้ายมามันยิงแตกพอดี โอ้โฮฝั่งนั้นเหลือโคตรเยอะเลยอะ เฮ้ยมันกู้แล้วนะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนน่าจะไม่รู้นั่นไงไม่รู้จริงๆด้วย
4-1อะเนาะเพื่อนบอกว่าแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
มันไม่ได้อยู่แล้วแหละ
อุ้ย โอเคเรามาเป็นฝ่ายตั้งรับกันบ้างโอ้โหปืนดีซะด้วย
เอาจริงๆฝ่ายบุกส่วนมากได้เปรียบนะ
ใช่ๆจริงๆเขาก็จะบุกเข้ามาเลยแต่จริงๆเราเป็นฝ่ายตั้งรับเราก็ดันเข้าไปได้เหมือนกันนะ
ใช่แต่มันเอาจริงๆมันไม่เลือกที่จะไม่ดันดีกว่าไง
เธอปืนนี้น่ากลัวมากเลยนะเงียบเงียบเงียบ ว้ายว้าย โดนหัวแตก
ตรงไหนอะ อยู่ซ้ายเหรอ
อยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลยนั่นแหละโอ้ยเวอร์ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยค่อยๆดันไปเหลือคนเดียวอยู่ไหนไม่รู้เพื่อนก็หาไม่เห็นนั่นไง
ซ้าย
ใช่ระวังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงซ้ายมือ
ขออนุญาตตึงแล้วกันนะครับ
เวอร์นะเวอร์ไปไหมเฮ้ย
ขออนุญาตตึงแล้วกันนะครับ
เฮ้ยแล้วไอ้ตู่เป็นที่สองว่ะ
จะแซงแล้ว
เอ้ย
<sighs>
เดี๋ยวไอ้ตู่แซงต้องหาคิวก่อนเหมือนจะไม่อยู่เอนั่นไงอยู่มิดหมดเลยเฮ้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 ย
ตาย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 
แล้วเอ้าแล้วไอ้ตัวนี้มันรอดได้ไงเนี่ย
มิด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 เยอะมาก
<laughs> จะไปคิวเขาดันโดนคิวซะเองอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง เวอ
โอ้โฮ ขออนุญาตที่หนึ่งนะครับ
ร์ เวอร์ฮะ
ขออนุญาตที่หนึ่งนะครับขออนุญาตที่หนึ่งนะ
ไม่ต้อง 5 คิวเท่ากัน5คิวเท่ากัน 3 คนไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะมันเรียงตามตัวอักษรมั่ง
อุ๊ยแต่ที่หนึ่งนะแต่ที่หนึ่งนะแต่ที่หนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวมันก็อยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิม
ไม่ ไม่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 
มันอยู่ที่คนเล่นแหละว่าใครเก่งอะไรอย่างงี้
อ้าวแต่เพื่อนเป็น MVP นะ
ไม่เป็นไรครับเรานับที่ไง
โอ้
ชิล
อะไรวะทำไมอยู่กลายเป็นที่3เฉยเลยอะไปดู scoreboard อะเวอร์อะเฮ้ยได้ข่าวว่าด่านนี้ด่านโปรดใครอะ
อืม ใช่ด่านโปรดเขาเองแต่ว่าไม่ได้รับประกันนะว่าเล่นเก่งอะแค่บอกว่าด่านโปรดเฉย
เวอ ร์ <laughs> โอเคมาดูดีตานี้ใครจะขึ้นที่1
ๆแต่เมื่อกี้ก็ขออนุญาตขึ้นที่หนึ่งแล้วกัน
รอดูเลย โอ้ยก็5 kill เท่ากันเนี่ย
ไม่หรอก
ทำพูดเนี่ย
เรานับที่นี่เราไม่ได้นับคิวนี่เราก็บอกอยู่ว่าเรานับลำดับเราไม่ได้นับคิว
นับคิวด้วย
ไม่ ลำดับมันต่างกัน
<laughs> อยู่ A บอกเลยเขามีจิตสัมผัสเขาว่ามันมา A ชัวร์
ก็อยู่คนเดียวไปสิ ก็ดูดิว่าเพื่อนอยู่ไหนกัน
เอ้า ชิบหายแล้วไม่มีใครมาเราเลย
บีเหมือนจะเข้านะ รู้สึก
รู้สึกว่าจะไม่มี A ไม่มี
มิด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 
A ไม่อยู่
มิดมีมิดมีมิดมี
มิดมีคิดถึงหรอ
บีมาละบีมาละ
โอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
โอ้โหบีอย่างเยอะเลย
โอ้โห อุ๊ยยิงไม่โดน
บีหมดเลยอ่ะบีประมาณสี่ตัว
โอเค ตายหนึ่งอยู่ไหนแล้วนี่ที่เหลือเนี่ยเอ้า
หลังหลังหลัง
ตายไปดิ อีหนูแป๊บนึงฮิวตัวเองก่อน <laughs> ฮิวตัวเองก่อนก็เหลือนัดเดียวเองอ่ะโอ้ยมันกระโดดขึ้นได้ไหมอ่ะ
บีหมดเลยที่เหลือ เนี่ยอยู่กับเพื่อนเรียบร้อยไม่ทัน
อุ๊ยกระสุนหมด
อะไรอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ลืมดูว่ากระสุนเหลือนัดเดียวแล้วเขามี2ตัว
ชิวชิวชิว
อะไรอ่ะโอ้โห4คนล่างไม่ทำงานเลยอ่ะ
เกมมันเพิ่งเริ่มมันก็เหมือนเมื่อกี้แหละจะบอกให้
อ๋อโอเคโอเคมีอันตีแล้วทุกคนเดี๋ยวใช้อันตีดีกว่า
ใช้ได้ก็ไม่ได้เก่งขึ้นหรอก
เว้อเดี๋ยวใช้อันตีแล้วแบบโผล่ไปยิงเลยอ่ะก็มาดิ
มีความรู้สึกว่ามาบีอีกละบีอีกละบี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 
come on let's go บีอีกแล้วเหรอ มันไม่คิดจะมา A บ้างเลยเหรอโหเปิดอันตีเสียฟรีแล้วเนี่ยโอเค thank you
โอ้โห มีนัดเดียว
thank you นะเหลือเราคนเดียวอีกแล้ว
มาละซ้าย
อุ้ย
โอ้โห
1นัดเท่านั้นปืนยังไม่ทันแล่นเลยอ่ะเฮ้ย
โคตรคม โคตรคมอ่ะ
เรา
แพ้ขาดนะ
ยัง ไม่ตีไข่เลยนะเนี่ยไข่เรายังไม่แตกเลยนะเนี่ย
แพ้ขาด แพ้ขาดนะจะบอกให้เกมเนี่ย
เออไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาหน่อยแล้วเพื่อนโอ้โห3คนล่างอ่ะไม่เอาอะไรเลย3คนล่างอ่ะ
เฮ้ย ก็ดูรูปเกมสิเออ
3คนล่างไม่เอาอะไรเลยอ่ะเหมือนจะไปทางนู้นอีกแล้ววิมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ1คิวอ่ะ
มีดันอีกแล้ว โอ้โหตายโดนระเบิดคิวจอยเอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้ว
โอ้โห
เลส
โดนแรดโดนแรสโดนระเบิดแรสแน่แน่แน่เข้ามาใกล้เดี๋ยวนะเราอ่ะ
เลส
อุ้ยเกือบตาย ยิงได้ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเลยอ่ะ
นั่นดีเพื่อนบอกเก็บปืนทองเลย
บูลด็อก
อุ้ยมาอุ้ยดีนะมันตายรอก็ได้รอก็ได้4เอ้ย4-1
ไหว
4-1อย่าบอกนะว่าจะแพ้คนเดียวอ่ะเออ
ไหว โอ้โหชิวบอกแล้วชิวอ่ะ
ถือว่ารอดตายไปนะได้แก้ตัวแต่เราห้ามแพ้เลยนะเนี่ย
จริง ใช่ใช่ใช่คือสี่เกมถ้าเราแพ้ก็คือจบเลยอ่ะซ้ายใกล้อ่ะมี
เราแพ้ปุ๊บตายเลย ขอเช็คตรงนี้ก่อนว่าแล้วว่าอยู่
ดูละ
เดี๋ยวเขาใช้ตัวปลอมเข้าไปก่อนเดี๋ยวตามมานะเดี๋ยวดูให้ว่ามีตรงไหนบ้างนี่มี
ซ้ายมีบอกแล้วว่าซ้ายมี
มีซ้ายมีซ้ายเดี๋ยวปิดประตูให้เข้าได้เข้าได้เข้าได้วางได้เลย อุ้ยโอ้โหอยู่ข้างบนตั้งเป้าไม่ทันอ่ะ เวอร์
ขออนุญาตแล้วกันนะครับขออนุญาตแล้วกัน
เวอร์มากเฮ้ย3ตัวแล้วว่ะก็มาดิก็มาดิโอ้โห
อุ๊ยออฟ แต่ว่าโอกาสเราแพ้เยอะ
อะไรก็ได้ใช่เพราะว่าเขาเป็นฝ่าย
ถ้าเป็นออฟโอกาสเราแพ้เยอะเพราะว่าเขาเป็นฝั่งรับ
รับเราเป็นฝั่งบุกแต่ก็ไม่แน่นะเราอาจจะบุกได้ก็ได้
คือเราต้องวิ่งไปหาเขาไงประเด็นน่ะ
อืม
แล้วเขาสามารถดักเราได้ทุกทางไงเฮ้ยมีปืนทองนะ
เล่นกลางดีไหมวะ
ไม่กล้าโผล่ไปเลยอะ
เออไม่กล้าโผล่จริง
ไม่กล้าโผล่ตรงไหนเลยอะนั่นไงมีจริงๆด้วย <laughs>
นั่นไง อุ๊ยตายหนึ่ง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 ระวัง
มันปาระเบิดมา
ว้ายจะโดนเราไหมเนี่ยอือหือเจ็บ อุ๊ยแล้วเพื่อนไปโผล่ยัง
เฮ้ยเพื่อนกู
หลบ
เขาต้องไปจากตรงนี้ว่ะ
หลบ ใช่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 
ไปเถอะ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 
ต้องเข้าบี
ไปวางได้เปล่า เฮ้ยขวามา
ต้องเข้าบีต้องเข้าบีอุ๊ยหลังแตก
สวยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนยิงได้เพื่อนยิงได้มีสองตัวมีสองตัวระวัง เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
ผมไม่ได้แล้วผมไม่ได้แล้ว
<giggles> ชุบได้ก็ไม่ได้หรอกมันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยสวยแล้วยิงไม่โดน
ว้ายเหลือสองนัด เหลือหนึ่งนัด <laughs> เฮ้ย
อุ๊ยสวยแล้ว ลก
หลบ
อุ๊ยอะไรอะ
โด
เฮ้ยอะไรอะ
น skill คิวจอยไง
โอ้โฮ
ultimate ของคิวจอยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ มันถือปืนไม่ได้อะ
โอ้ยเกือบจะชนะสรุปก็แพ้
GG เลยเสียดายอะ จบเลย
<chuckles> แต่ก็ดูสกอร์นะคะว่าใครที่หนึ่งอ่ะ
โอเคๆต้องยอมให้เขาแล้วกัน ต้องยอมให้เขาแล้วกัน
<chuckles> เวอร์น่าเป็น MVP ด้วย แค่นั้นแหละ
อ๋อ
<chuckles>
โอเคไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่ก็ได้
โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย